นาซาเตือนกัมพูชา มีจุดความร้อนมากเกินไป ชาวกัมพูชาไม่เชื่อหาว่าไทยเมคแผนที่ใส่ร้ายครับคุณผู้ชมครับอย่างที่คุณผู้ชมก็คงจะเคยเห็นกันผ่านตามาบ้างนะครับสำหรับแผนที่การพอดจุดความร้อนในบริเวณเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โซน mainland ของเรา ซึ่งแน่นอนว่าประเทศกัมพูชานั้นมาเป็นอันดับหนึ่งเลยครับในเรื่องของจุดความร้อนแม้พื้นที่กัมพูชาจะมีเล็กนิดเดียวแต่กลายเป็นว่าเป็นประเทศที่มีจุดความร้อนมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาจจะเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยก็ได้ในเรื่องของการจุดเผาพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นในป่าพื้นที่เกษตรกรรมแต่ที่สำคัญก็คือชาวกัมพูชากลับไม่เชื่อสิ่งเหล่านี้ครับหาว่าอเมริกาใส่ร้ายบ้างละชาวไทยเมคแผนที่ขึ้นมาหลอกลวงบ้างละซึ่งมันไม่จริงเลยนะครับเพราะว่ามันมีข้อมูลชัดเจนและในรูปภาพที่ทางสื่อของกัมพูชาเอาออกมานำเสนอนั้นมันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่ามันมีหน่วยงานกำกับดูแลอยู่แล้วนะครับซึ่งเป็นองค์กรภายใต้การดูแลของนาซาและใช้ดาวเทียมจากอวกาศยิงลงมาเพื่อตรวจสอบจุดความร้อนมีการรายงานในแบบราย 24 ชั่วโมงรายสัปดาห์และรายเดือนมีการเก็บสถิติไว้อย่างชัดเจนแต่ถึงกระนั้นอย่างที่บอกไปครับเพราะว่าหน่วยงานของกัมพูชาออกมาปฏิเสธว่ามันไม่เป็นความจริงมันอาจจะมีแต่มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นชาวกัมพูชาก็เชื่อสิ่งที่รัฐบาลบอกครับแต่สื่อของกัมพูชารายอื่นกับรายงานในทิศทางที่ต่างออกไปไม่ว่าจะเป็นสื่ออย่าง Radio France International ภาคภาษากัมพูชาหรือในสื่ออย่าง City Bus นะครับก็ได้นำเสนอความเดือดร้อนของชาวกัมพูชาจากการจุดเผาป่าเพื่อที่จะใช้ในการทำการเกษตรหรือหาของป่าจนลุกลามไปไหม้บ้านเรือนของประชาชนได้รับความเดือดร้อนต้องออกมายืนร้องไห้น้ำตาไหลโดยในข่าวเนี่ยเขาบอกว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านเก่าแก่มีอายุน่าจะเป็นหลักร้อยปีแล้วสร้างอยู่บนหินนะไฟไหม้เหลือแต่ตอหินนะครับส่วนสื่ออย่าง Radio France International นะครับก็บอกว่าจากการจุดเผาที่เกิดขึ้นการสำรวจมีการลุกล้ำเข้าไปในเขตป่ามีการจุดเผาทั้งป่าพื้นที่เกษตรกรรมโดยบริษัททุนข้ามชาติจากประเทศจีนและเวียดนามได้มาจ้างชาวกัมพูชาปลูกพืชเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ใหญ่ไม้ผลรวมไปถึงการทำพืชไร่ต่างๆในกัมพูชาจนเป็นเหตุให้ชาวกัมพูชาเองนั่นแหละครับที่เป็นคนบุกรุกแผ้วถางป่าของประเทศของตัวเองแต่พอพวกเขาได้เห็นจุดความร้อนที่บอกว่ามันมีอยู่มากนั้นนะครับก็จะติดอยู่แถวๆชายแดนไทยแหละครับไม่ว่าจะเป็นชายแดนตั้งแต่จังหวัดตราดยาวไปจนถึงอุบลราชธานีต่อเนื่องไปถึงประเทศ Laos ที่ติดอยู่กับทางแถบภาคอีสานตอนบนของไทยจนชาวกัมพูชาว่าเอ๊ะทำไมมันแปลกๆและทำไมในไทยถึง ไม่มีจุดความร้อนบริเวณชายแดนเหมือนกับประเทศเพื่อนบ้านล่ะแล้วก็มีชาวกัมพูชาอีกคนนึงเข้าไปตอบนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยจุดตามบริเวณชายแดนของประเทศไทยทั้งหมดเป็นป่าและชาวไทยนั้นพยายามอนุรักษ์เอาไว้ส่วนจุดความร้อนที่เห็นอยู่ในพื้นที่ของประเทศไทยก็เป็นการจุดเผาในพื้นที่เกษตรกรรมคล้ายๆกับในกัมพูชาอย่างที่แอดได้บอกไปในข้างต้นนะครับคุณผู้ชมครับถึงแม้จะมีหลักฐานชัดเจนอย่างไรชาวกัมพูชาส่วนใหญ่ก็ยังไม่เชื่อและก็ยังเชื่อในคำยืนยันจากรัฐบาลของกัมพูชานะครับและแน่นอนว่าประเทศไทยของเรานะครับมีมาตรการในการควบคุมในเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นมาตรการทางกฎหมายหรือการขอความร่วมมือแต่ถึงกระนั้นก็ยังคงมีคนละเมิดจุดเผาโดยไม่ได้มองเห็นถึงเรื่องราวที่จะกระทบต่อส่วนรวมต่อสิ่งแวดล้อมของประเทศนะฮะแต่ก็ยังดีกว่าประเทศเพื่อนบ้านหลายๆประเทศค่อนข้างมากอยู่นะครับหลังจากที่สื่อของกัมพูชาอย่างรีเอเดียนะครับได้นำเสนอเรื่องนี้ออกไปฮะชาวกัมพูชาก็มาแชร์โพสต์นี้กันเป็นจำนวนมากบางคนก็บอกว่าทำไมมันถึงได้เยอะแยะขนาดนั้นแล้วก็เป็นอันดับหนึ่งของ ASEAN เลยทีเดียวแล้วต่อไปในภายภาคหน้าลูกหลานของเขาจะอยู่อย่างไรอันนี้ในส่วนของคนที่เชื่อการรายงานนี้นะครับโดยทางรีไอเดียนะครับได้ให้แคปชั่นเอาไว้ว่าแหล่งที่มาของภาพนี้เป็นภาพของนาซาถ่ายภาพแผ่นดินใหญ่ของ ASEAN โดยอ้างอิงว่ากัมพูชานั้นมีจุดความร้อนมากที่สุดตามมาด้วยลาวพม่าและประเทศไทยกับเวียดนามโดยการพอดเครื่องหมายความร้อนไว้ตามจุดต่างๆที่เกิดความร้อนหลังจากนั้นชาวกัมพูชาก็มาแสดงความคิดเห็นกันครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นของชาวกัมพูชากันนะครับว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างนะครับโดยคอมเมนต์แรกนะฮะเขาบอกว่าอย่าได้ไปเชื่อนะข้อมูลพวกเนี้ยมันไม่ชัดเจนความคิดเห็นต่อไปนะฮะเขาบอกว่าจุดสีแดงที่เห็นน่ะทำไมมีอยู่ตามบริเวณชายแดนของประเทศไทยเท่านั้นล่ะหลังจากนั้นก็มีชาวกัมพูชาอีกคนนึงเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าประเทศไทยน่ะบริเวณชายแดนโดยเฉพาะชายแดนที่ติดกับประเทศกัมพูชาของเราพวกเขาเป็นพื้นที่ป่าทั้งหมดหลังจากนั้นชาวกัมพูชาคนเดิมก็มาถามอีกครั้งนะครับเพราะเขาไม่อยากจะเชื่อนะเดี๋ยวบอกว่าอ้าวแล้วชายแดนของไทยกับลาวล่ะชายแดนของไทยกับลาวนะครับถ้าเป็นส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นป่าเช่นกันนะครับแต่จะมีบางส่วนที่เป็นพื้นที่ชุมชนเพราะลาวกับภาคอีสานเป็นชาติพันธุ์เดียวกันเป็นเครือญาติกันนะฮะถ้าตามแนวลำน้ำโขงจุดที่เป็นหมู่บ้านเป็นเมืองก็จะติดต่อกันได้นะครับแต่ตรงนั้นเขาจะไม่จุดเผากันล่ะนะครับความคิดเห็นต่อไปนะฮะเป็นชาวกัมพูชาอีกหนึ่งคนนะครับที่มาตอบคอมเมนต์ที่บอกว่าทำไมบริเวณชายแดนมันถึงมีจุดแดงเยอะจังนะในไทยกลับไม่มีนะครับโดยบอกว่าแหม แดงลำเอียงเลยนะถ้ามันเป็นความจริงทำไมในกัมพูชาของเราถึงมีน้ำมากกว่าในไทยล่ะหลังจากนั้นชาวกัมพูชาคนเดิมนะครับเจ้าของคอมเมนต์ที่เขาไม่เชื่อก็มาตอบอีกทีนะโดยบอกว่าชายแดนตรงไทยกับลาวน่ะดูซิทำไมมันเป็นแบบนั้นพระอาทิตย์ลำเอียงหรือไงหรือว่าสายตาของอเมริกาน่ะมันผิดเพี้ยนไป คอมเมนต์ต่อไปนะฮะเป็นชาวกัมพูชาที่เอาข้อมูลจากเว็บไซต์นะครับมารายงานเอาไว้โดยบอกว่าศึกษากันให้ดีก่อนที่จะสรุปนะแหล่งที่มาน่ะมีไว้เพื่อการศึกษา แล้วก็มีการจัดทำเป็นเรื่องราวในเชิงสารคดีอีกด้วย โดยภาพนี้เป็นการถ่ายโดยองค์กร Far Information for Research Management System ด้านซ้ายบนก็มีภาพให้สังเกตอยู่ว่ามันถ่ายมาจากดาวเทียม แล้วก็ควรจะมีการตรวจสอบให้ชัดเจนด้วยว่าความร้อนที่มันเกิดขึ้นน่ะมันไม่ใช่ความร้อนจากสภาพอากาศทั่วไปนะ แต่มันเป็นความร้อนที่เกิดจากการจุดเผา คอมเมนต์ต่อไปนะเขาบอกว่ามันร้อนจริงๆเลยนะ วันนี้ที่คีรีรัตน์น่ะอุณหภูมิสูงกว่า 38 องศาเซลเซียสเลยล่ะ คอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าพอเข้าเดือนมีนาของทุกปี มันก็ร้อนทุกปีเป็นปกติอยู่แล้วนี่ ความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าภาพนี้แสดงให้เห็นถึงการทำลายป่า ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเผาสิ่งที่เหลือจากการเก็บเกี่ยวจากการผลิตทางการเกษตรนี่เป็นเกษตรแบบประเพณีโบราณ มันไม่ได้บ่งบอกว่าโลกเราจะร้อนขึ้นเพราะการจุดเผาเหล่านี้ แต่สิ่งนี้น่ะมันทำให้เกิดมลพิษทางอากาศสูง ซึ่งเรียกว่า PM 2.5 ซึ่งมีผลกระทบต่อร่างกายโดยเฉพาะระบบการหายใจอย่างรุนแรง ความคิดเห็นต่อไปนะครับบอกว่าประเทศเรามีพื้นที่ป่ามากมาย มันจะร้อนได้ยังไงแอดมิน คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่านาซาเขาไม่ได้พูดเกี่ยวกับอุณหภูมินะ แต่นาซาบอกว่านี่คือการจุดเผาที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะไฟป่าและใช้การสังเกตด้วยดาวเทียม ภาพสีแดงคือจุดที่มีการเกิดไฟ ไม่ว่าจะเป็นในป่าหรือในทุ่งนาทำให้สามารถระบุสถานที่เพื่อให้เข้าไปดับเพลิงได้ง่าย และรวมไปถึงการจัดเตรียมแหล่งน้ำเพื่อการดับเพลิงด้วย สิ่งนี้มันไม่ได้บ่งบอกว่าโลกเราจะร้อนขึ้นหรือโลกเราจะเย็น ความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าถ้าแหล่งข่าวนี้จริง เราควรระวังปัญหาเรื่องของโลกร้อนให้มากๆนะ และเราก็ต้องช่วยกันควบคุมไฟป่าด้วย แต่ข่าวนี้มันอาจจะไม่เป็นความจริงหรอก เพราะกระทรวงเกษตรของเราได้ออกมาตอบโต้แล้วว่าการกระทำของเกษตรกรน่ะมันเป็นการขยายตลาดมาจากประเทศเพื่อนบ้าน ไม่เชื่อแอดมินลองไปหาข้อมูลดูสิคอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าที่อากาศของเราร้อนขึ้นเพราะภูเขาของเราเกิดไฟป่า แล้วก็มีควันพิษเป็นจำนวนมาก ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างรุนแรง ความคิดเห็นต่อไปนะเขาบอกว่าตัดให้หมดเลย ตัดไม่ต้องให้มันเหลือ แล้วก็ปล่อยให้พวกมันร้อนตายให้หมดคอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าเส้นทางการเกิดไฟไหม้มันมีอยู่มากมาย อีกไม่นานประเทศเราก็คงจะกลายเป็นทะเลทรายนั่นแหละ และที่ฉันสงสัยก็คือความร้อนน่ะมันร้อนแบบแปลกๆความคิดเห็นต่อไปนะเป็นชาวกัมพูชาอีกหนึ่งคนที่เขาไม่เชื่อนะครับโดยบอกว่าภาพนี้เป็นภาพที่ถ่ายโดยคนไทยแน่นอน และที่สำคัญก็คือมันทำให้เกิดมลพิษทางสังคมในประเทศของเรา ความคิดเห็นต่อไปนะฮะเขาบอกว่าโธ่เอ้ยทำรูปภาพขึ้นมาหลอกพวกควายควายแล้วก็บอกว่าพวกเราเผากันไม่หยุดทีนี้เดี๋ยวเราไปดูคอมเมนต์ที่สื่ออย่าง Radio France International นะครับเขาได้ออกมารายงานเรื่องของการจุดเผาทำลายป่าโดยบอกว่าเป็นบริษัททุนข้ามชาติที่เข้ามาจ้างชาวกัมพูชาให้ทำเกษตรกรรมแบบพันธสัญญากันบ้างนะครับโดยคอมเมนต์แรกนะฮะเขาบอกว่าคนพวกนี้ไม่สนใจอะไรเลยแล้วก็ไม่ได้สนใจด้วยว่าสิ่งที่ทำอยู่มันกำลังสร้างผลกระทบกับใครบ้างคนพวกนี้สร้างแต่เรื่องปวดหัวให้คนในชาติความคิดเห็นต่อไปนะฮะเขามาคอมเมนต์สั้นๆเอาไว้นะครับโดยบอกว่าบริษัทพวกนี้นี่ช่างต่ำตมจริงๆคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าฉันเห็นสิ่งนี้เกิดขึ้นมา36 ปีแล้วตั้งแต่รัฐบาลของเราได้นายกรัฐมนตรีคนก่อนเข้าใจไหม คอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าอีกไม่นานพวกเราก็คงจะต้องตายกันหมดเหมือนกันทุกคนครับนั่นก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนนะครับที่แอดนำเอามาฝากกันนะฮะซึ่งแน่นอนว่าชาวกัมพูชาส่วนใหญ่เขาไม่เชื่อการรายงานจุดความร้อนเหล่านี้นะครับโดยบอกว่านาซาน่ะมั่วหรือบางคนก็บอกว่าแผนที่เหล่านี้เนี่ยคนไทยต่างหากเป็นคนสร้างขึ้นมาแล้วก็ไปดิสเครดิตกัมพูชานะครับโดยแอดได้ทำการตรวจสอบแผนที่นี้แล้วนะครับแอดบอกได้เลยว่ามีความน่าเชื่อถือสูงมากเพราะว่าในช่วงประมาณก่อนวันที่แอดจะทำข่าวเนี่ยแถวบ้านแอดมีเหตุเพลิงไหม้นะครับแอดก็เลยลองซูมเข้าไปดูในจุดบริเวณนั้นผลปรากฏว่าแผนที่เหล่านี้มีการ mark จุดได้อย่างชัดเจนตรงจุดและไม่มีความคลาดเคลื่อนเลยครับคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจอยากดูข้อมูลนะครับเดี๋ยวอาจจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ที่ช่อง description ด้านล่างก็แล้วกันครับคุณผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรบ้างครับสามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับการแปลความคิดเห็นเลยนะข่าวภาษาต่างประเทศทั้งหมดเป็นการแปลด้วยโปรแกรมอัตโนมัติครับหากมีข้อความใดที่ผมอ่านผิดไปแปลผิดไปหรือสรุปใจความผิดเพี้ยนไปไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ